พระสิได้บินมาคือนกเจ้า มื้อนี้งานปั้นนาแห้ง ก็ได้มาเฮ็ดงานปลูกตมคือเก่าครับ กำลังเล่นโทรศัพท์อยู่ ปีแล้วสิมีเวียกเฮ็ดครับ จบงานนี้ครับ งานสองว่างไหม งานไหนคนละ 400 500 พอได้กิน มีแต่ใส่กับใส่วะ พากินแต่แกงหน่อไม้เองหาก ม่วนมีแต่บังคับบ่เนาะว่าส่วนน่ะ เราคนน้อยนึงก็จมบ่ เอาบักนี่แม่ โอ้ย งานเด้อ บ่ ฟันบ่เป็นครับ
แต่ว่านาคนเขางามอยู่เด้ปีนี้
เขาออกตัวดีซุหม่อง
ครับ แม่น
ของตำบล
เรื่องสิเฮ็ดคลองน้ำนี่เด้ คลองน้ำระบายน้ำในหมู่บ้านนี่เด้ อบต. ตัวจิน อบต. กวนนี่
จบงาน พุ้น ลูกพี่ข้อยไปบ้านเขาอยู่ ทีแรกเด้นี่ข้อยออกงานร่วมกับหมู่เนี่ย ปกติศิลปินเดี่ยวอย่างเดียว ออกไปแม่ ออกไป ออกไป กูซื้อสิไปไสก็ไปก่อน กูไปแล้ว มึงไปแล้ว ค่อยมานอน เดี๋ยวเขาว่ากูอยู่ซื่อๆ ออกไป นะ นั่งให้ร้อน จ้างแล้ว เสีย 120 เขาให้ 140 ยังสิบ่พอใจอีก
เขาบ่ได้เกี่ยวกับยืมข่อยเนาะ
เอากะหันตัว บ่เกี่ยวยืมตัว
ยืมข่อยต่างหากแหม
มันก็เอา 120 ให้ 140 เนาะ
ให้ยายจักบาท
200 จมมือเอาว่าได้หน่อย <laughs> เล็กสิล่ะครับ พอได้ค่าขนม เลี้ยงต้มมา เพิ่นเอามันออกจากน้ำแล้วเพิ่นก็หว่านเข้าใส่เลนนี้